คุณผู้ชมครับ ทางสบทกได้แต่งตั้งบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ที่จะตอบโต้โสเจียตานะฮะโฆษกของประเทศแคมพูเชียหรือกัมพูชานะครับ ที่จอม fake news จอมลวงโลก จอมปั่นกระแสจอมขี้ฮกจอมโกหกนะครับ ทางสบทกของทัพบกไทยก็ได้แต่งตั้งบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะฮะไปตอบโต้จริงๆในการตอบโต้ เราก็จะตอบโต้ในเรื่องความจริงนะฮะตอบโต้ในความจริงอย่างอย่างน้อยวันนี้นะครับบิ๊กเล็กนะฮะได้บอกว่าอย่างน้อยก็มีความสวยละนะครับความสวยละที่จะแข่งกับโสเจียตานะครับโฆษกจอมลวงโลกของกัมพูชานะครับแต่ในความเป็นจริงนะฮะโดยส่วนใหญ่ก็คือเราจำเป็นต้องมีโฆษกภาษาเขมรหรือภาษาเขมรนะครับภาษาอังกฤษสบทบสบทกเรามีอยู่แล้วนะครับทหารเรามีอยู่แล้วภาษาอังกฤษภาษาไทยก็เอาคุณบุ๋มมามาแต่งตั้งเป็นทีมโฆษกเพิ่มนะที่ยังขาดก็คือเรื่องภาษาเขมรนะต้องมีโฆษกภาษาเขมรที่จะตอบโต้ให้คนกัมพูชาได้ฟังว่าฮุนเซนนะมันลวงโลกขนาดไหนนะครับตรงนี้สำคัญนะฮะฉะนั้นสบทกทีมโฆษกของทหารประเทศไทยก็ต้องมีภาษาเขมรนะแถลงตอบโต้ไปด้วยเอาทั้งสามภาษามีอังกฤษมีไทยแล้วก็มีภาษาเขมรแคมพูเชียนะแคนโบเดียนะครับฉะนั้นในเมื่อเราสปีกทั้งสามภาษาทั้งไทยเขมรกัมพูชานะอังกฤษออกไปเนี่ยเวลาเราสื่อสารให้คนกัมพูชานะเขาจะได้รู้จะได้ตื่นตัวว่านะฮุนเซนเนี่ยมันมันจอมเผด็จการขนาดไหนต่างๆนะครับนะฮะมันมีแต่ประชาธิปไตยที่มันจอมปลอมนะในกัมพูชานะแล้วก็จอม fake news จอมลวงโลกจอมแบบบิดเบือนน่ะนะบิดเบือนข้อเท็จจริงแบบลวงโลกทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยบางคนก็หลงไหลไปเชื่อเลยสื่อบางช่องเนี่ยไปหลง fake news ต่างๆนะครับฉะนั้นน่าจะมีภาษาเขมรมาด้วยนะทีมโฆษกไทยเยอะแยะครับนะคนที่คนไทยที่พูดภาษาเขมรได้นะสามสี่ห้าจังหวัดนะฮะหรือเป็นครูที่เก่งภาษาอังกฤษสอนภาษาเขมรอยู่แล้วในไทยครับเยอะแยะครับให้จะได้มาตอบโต้นะฮะในภาษาเขมรด้วยภาษาไทยด้วยภาษาอังกฤษอังกฤษด้วยนะครับจะได้ครบชุดนะครับ